คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ และใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับสวัสดีครับ FC พอพารวย FC เก่า FC ใหม่ครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขนะครับวันนี้ในรอบของวันที่ 1 กันยายน 2564 เนาะ ก่อนจะไปพบกับแนวทางของวันที่ 1 กันยายนนะครับเรามาอัปเดตแนวทางของวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ แล้วก็ เป็นสถิติใหม่ครับเป็นสถิติใหม่แล้วนะครับ FC ครับ เดือนสิงหาคม 31 วันครับ สูตรพิฆาตฮานอยเราครับ เข้าเต็มทุกวันครับไม่มีวันขาดลามาสายแม้แต่วันเดียวนะครับขอ บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับสูตร นี้สูตรเดียวครับ เอาอยู่ครับฮานอยตอนนี้ แต่ว่าก็จะได้ จะพัฒนาต่อๆไปเพื่อให้มันเสถียรภาพกว่านี้เนาะจะได้เฮงๆปังๆกันไม่ว่าจะเป็น2ชุด2ตัว3ตัวก็ดีนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจก็ บนมา506ก็ ไม่มานะครับ ล่างมา80 80มาตัวกลับนะครับ นอยพิเศษนะครับ รอเบิ้ลกันก็ ไม่มานะครับ ก็หามาแทนครับ323ก็ไม่ได้วาง23เนาะเพิ่งวางไปเมื่อวานเนี้ย ล่างก็มา47 47ก็ไม่จับไม่วางอีกโอ้นะครับก็หลุดไป นอยปกติครับ มาใกล้เคียงกันอีกครับ แอด วัดใจตัวเองก็วัดผิดไปนะครับระหว่าง20กับ21จะวางตัวไหนดี ก็ตัดสินใจวาง21 20มาก็หลุดไปนะครับ ล่างปกติมา09 09ก็มาตัวตรงนะครับ ถัดมารอบ VIP นะครับ VIP นะครับ มาหามเช่นเคยครับ6 262ครับ262ก็มาตัวกลับเนาะ62ล่างมาเซอร์ไพรส์ครับ00มาจนได้ครับ00นะครับ ก็ให้เบิ้ลไว้00เนาะ รอบเมื่อวานนี้ก็ให้เบิ้ลไว้2ชุดเนาะ99กับ00ไม่รู้แรงบันดาลใจอะไรไม่รู้ <laughs> มันก็มีเหตุมีผลแล้วครับถึงได้ให้ไว้20เนาะถึงไม่ให้ไว้2เบิ้ล ก็ดูจากแนวทางที่ออกของวันถัดวันที่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับถึงได้วาง เบิ้ลไว้ให้อย่างนี้นะครับ อ่ะก็ ดีอกดีใจด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เฮงคนที่ปังเนาะ นะครับ สำหรับ แนวทางของวันที่1นะครับ ตามนี้นะครับ ในรอบของวันที่1นะครับ1 กันยายน 2564 นะครับ วางเลขสูตรให้เหมือนเดิมนะครับเลขสูตรก็วางให้เหมือนเดิมนะครับจับวินได้เลยนะครับ จับวิน3ชุด3ตัวได้เลยนะครับ FC ไม่ต้องเกรงใจครับใช้งานเลยนะครับ ผมวางเบิ้ลไว้3ชุดนะครับที่ไปที่มามันมีนะฮะ1 1 8 4 4 8 8ที่ไปที่มามันมีนะครับเลข3ชุดนี้ถึงได้วางอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจับวางเฉยๆนะมันก็ต้องดูจากผลที่ออกมาก่อนนะครับผลของรอบเมื่อวานเนี้ยแล้วก็ดูแนวทางว่ามันน่าจะมาเป็นอย่างนี้นะครับถึงได้วางเป็นเบิ้ลไว้ให้อย่างนี้เนาะนะครับ อย่างเมื่อวานมันก็ไปลอยเห็นไหมไปลอย VIP เฉยเลยครับทุกคนตายใจหมดแล้วเนื้อไม่มาแล้วนะครับ00โผล่มาเซอร์ โผล่มาจอยนะครับ บัตรสีออกมามันจะมีโหดมีผลอย่างนะครับเนาะเมื่อวานเนี้ย มันจะมีแนวมีเขาที่ไหนเราครับของวันที่30ฮานอยล่างออก75มันจะมีแนวมีโค้งที่ไหนว่าจะออก00ใช่ไหม แต่มันก็มีครับเป็นไปได้ความเป็นไปได้คือ7นะครับ7ก็เป็นไปได้นะครับ อ่ะจดไว้แคปไว้ครับใช้ได้กับทุกหวยนะครับของวันรอบวันที่1นะครับว่าจะเป็นออมสินอะไรแล้วแต่ใช้ได้หมดนะครับ หวยทงหวยไทยไม่ชอบตรงไหนก็จับเอาในนี้นะฮะจับในนี้ก็ได้หวยไทยนะครับแต่มันอั้นมาก <coughs> ส่วนหวยไทย <coughs> ส่วนหวยไทยนั้นผมให้ในกลุ่มไปแล้วนะฮะ ผมให้ไปในกลุ่มไปแล้วนะครับชุดหวยไทยมีอยู่6ชุด7ชุดนะครับผมให้ไปแค่นั้นนะครับ ก็ที่ผ่านมามันก็จะเข้าล่างซะมากกว่านะครับเข้าล่างเยอะกว่าบนเนาะนะครับ ไงก็ฝากไว้นะครับผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษขออภัยนะครับก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการเล่นไม่ว่าจะเป็นหวย ที่ไหนนะครับหวยอะไรก็แล้วแต่เนาะ การพนันมีความเสี่ยงนั่นแหละเนาะ อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ ใน YouTube ด้วยเนาะ ยอด YouTube ก็ต่ำลงต่ำลงแล้ว FC เอ้ยช่วยกันหน่อยนะครับ ขอให้ FC ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับมีเงินมีทองถูกหวยนะครับว่าจะเป็นหวยรัฐหวยไทยเนาะมืออื่นก็ปังๆเฮงๆสู่ทุกคนครับ มันมาเด้อสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ